Momo ให้แม่ฟังหน่อยสิลูก
Momo ชอบมาหยิบ iPad แล้วชอบมา Mami ทำไอบาร์บี้ไอแคนดี้แล้วพอเสร็จมา Momo ก็มาเล่นเล่นอีกมาแล้วชอบหยิบ iPad แล้วชอบดึงผมด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าใครมาขอ Momo ไป Mami จะให้ไหม
ไม่ให้ค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าหนูอยากมีน้องอ่ะ
หนูรักน้องไหมคะ
รักค่ะ
แล้วหนูจะบอกแม่ว่าไงคะ
ขอบคุณที่มี Momo ให้น้องนะ โอเค
เดี๋ยวพูดถึงป๊าป๊าหน่อยสิ ป๊าป๊าเป็นยังไง ป๊าป๊าเป็นยังไงคะ ป๊าป๊าเป็นยังไงลูก
ป๊าป๊าชอบโมโห แล้ว Mami ชอบ Mami ดื้อกับป๊าป๊า อะไรอีกอะ
แล้ว Mami รักป๊าป๊าไหม
รักค่ะ
เราจะบอกแม่ว่ายังไงคะ
ขอบคุณ ที่มีป๊าป๊าให้หนูนะ